เป็นประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอปรารบเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานต่อไปสำหรับการเจริญพระกรรมฐานท่านจะจับกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตามเช่นอนาปานุสติกรรมฐาน และโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งการปฏิบัติเราก็มักจะปฏิบัติควบกับพุทธานุสติกรรมฐานการทำอย่างนี้ไม่ใช่ของผิดเป็นของถูกเขาเป็นพระอาหารหันต์กันมามากแล้วก็ขอเตือนว่าท่านจะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตาม ยงใช้กองนั้นให้ถึงอรหัตผลในเมื่อเราเริ่มทำสมถะกองใดยงใช้สมถะกองนั้นให้ถึงอรหัตผลคือว่าไม่ต้องไปเที่ยววิ่งไปหาที่โนนวิ่งไปหาที่นี่ไอความดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่จิตของเรา ทราบไว้แต่เพียงเท่านี้การพลังพลาดที่ผ่านมาแล้วจงถือว่าเป็นครูคำว่าพลังพลาดในที่นี้เพราะว่าเราใช้เวลามากแต่ถ้าว่าผลแห่งการปฏิบัติมีผลน้อยที่เป็นอย่างนี้เพราะขาดความเข้มแข็งของจิต ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเขาถือว่าไม่เอาจริงเอาจังสักแต่ว่าทำสักแต่ว่าศึกษามีความเมาในตนมีความเมาในจิตเมาในราคะเมาในโลภะเมาในความโลภเมาในความโกรธเมาในความหลง ก็เพราะว่าเมาจึงไม่สามารถจะทําจิตให้เบาบางจากกิเลสได้เหตุที่มาอย่างเดียวก็คือคาดความเอาจริงเอาจังจรณะสิบห้าฟังแล้วไม่ปฏิบัติบารมีสิบฟังแล้วไม่สนใจอีที่บาทสี่ฟังแล้วก็วางไว้ ผมมีหันสี่ฟังแลว้วก็ทิ้งไปที่เราไม่สามารถจะก้าวเข้าไปสู่ระดับของความดีได้เพราะว่าขาดคุณธรรมประเภทนี้ยะงนั้นแต่ว่าการขาดคุณธรรมประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าถือว่าพวกเราเป็นอภัพพระบุคคลเป็นบุคคลที่เอาดีไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่สายเกินไป <c oughs> คำว่าอาภัพพระบุคคลนั่นหมายความว่าบุคคลที่ไม่เอาจริงเอาจังเราก็กลับเส้ชใหม่ได้กลับเป็นคนจริงคนจังเสียการเจริญเพระกรรมฐานถึงขั้นอรหัตผลไม่ใช่ของยาก เพราะไม่มีการลงทุนเราลงแต่กำลังใจอย่างเดียวดันั้นถ้ากำลังใจเข้มแข็งก็หมดเรื่องกันไม่มีอะไรหนักสำหรับท่านที่มีอรมใจเข้มแข็งและก็เป็นคนมีความฉลาดฉลาดในที่นี้ต้องหลีกจากกิเลส จงอย่าเอากิเลสมาฉลาดจำพุทธภาสิตไ้ว่าอัตนาโจทยัติตานางังจงเตือนตนด้วยตนเองก็ล่า,าโทษโจทย์ความผิดอย่าไปโยนความผิดอย่าไปโยนโทษให้ไปอยู่กับใครถ้าความเร้าร้อนในใจเกิดขึ้นกับเราเราต้องแสวงหาความผิดของตนเอง กลเราโทษโจทย์ตนเองไว้เสมอถ้าเราไม่เลวไม่มีความเร่าร้อนถ้าหาความเลวในชาตินี้ไม่ได้ก็ต้องไปค้นคนว้าหาความเลวในชาติต่อๆกันมา <c oughs> ในเมื่อเราพบหรือไม่พบแล้วก็ในที่สุดเรวก็ยกประโยชน์ให้แก่ขันห้าเพราะว่าเรามีขันห้าเราจะมีความเร่าร้อน ถ้าเราไม่มีขันห้าเราไม่ติดอยู่ในขันห้าคือขันห้าของเราเราไม่ติดในขันห้าเขาก็คนอื่นเราไม่ติดในทรัพย์สินนั่นหลายเท้งหมดในโลกเราจะมีทุกข์มาจากที่ไหนผนที่สุดเราก็ม่ยกโทษให้กับใจของเราว่าใจเรามันเลวใจเราชอบเกาะสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระ ถ้ากำลังใจของท่านทรงได้แบบนี้ความเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยากจะใช้เวลาไม่นานกำลังใจของท่านต้องดูตัวอย่างเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่ควงไม้ศรีมาโพธิคราวนั้นองค์สมเด็จพระพุวกันทรงตั้งอธิษฐานจิต ว่าเลือดจะเนื้อขขาเราจะเหือดแห้งลงไปก็ตามทีชีวิตตินซีเขาเราจะสลายไปก็ตามถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเทียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ความจริงน้ำประทยัยเขาองค์สมเด็จพระจนสีตอนนี้ท่านต้องจำแล้วก็ทำตามด้วย อย่าทำตนเป็นภภอภัพพระบุคคลสำหรับอนาปานุสติกรรมฐานเราเริ่มทำใหม่ๆรู้สึกว่าอยากเป็นของยากไปนิดหนึ่งคำว่ายากก็คือกำลังใจของเรายัางเข้มแข็งไม่พอความจริงงานที่ผ่านมาสำหรับผม ผมมีความเข้าใจถึงความยากความลำบากในการเจริญพระกรรมฐานในเบื้องต้น,ตนแต่ถ้าว่าความยากความลำบากของผมดูมันว่ามันจะมีอยู่สามวันเท่านั้นในความรู้สึกในด้านของสมถะภาวนาเขาได้โปรดอย่าคิดว่าผมเป็นพระหันภายในสามวันนับแต่บวช แล้วก็จงอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์ร็จแล้วถ้อยคําใดๆที่เป็นคําสอนคําสอนขอยถือว่าเป็นคําสอนที่มาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราก็มาที่บายสู่กันฟังแล่ขอทุกท่านจงอย่าหลงตัวว่าเป็นผู้ทรงฌานเป็นพระอริยเจา้า ความเป็นพระเรียเจ้าไม่ต้องประกาศเห็นหน้าปั๊บรู้จักดินชื่อก็รู้ว่าเป็นพระเรียเจ้าหากว่าท่านยังไม่เป็นแล้วก็หลงว่าเป็นนี่มันจะสวยไม่ต้องรรยกาศเขาความดีอยู่ที่เราเราไม่ได้บวชเพื่อการบูชาของชาวบ้านเราบวชเพื่อวความเพื่อความดับไม่มีเชือ้อ มาพูดกันทั้งด้านอาณาปานุสติกรมฐานที่มันมีความหนักอยู่หน่อยนั่นก็คือในตอนต้นที่เราเริ่มปฏิบัติอาศัยที่ใจของเรามันหยาบมาก่อนอาศัยที่อารมณ์ของเรามันหยาบมาก่อนอาศัยที่เราไม่ได้ใช้สติสมาชัญญะควบคุงกำลังใจ อารมณ์ใจมันเชื่องกับความคิดที่ไม่มีขอบเขตตอนนี้ในเมื่อองค์สมเด็จพระบรม,มโลกประชศแนะนำให้เราใช้อนาปานสติกรรมฐานก็เพื่อเป็นการป้องกันหรือยับยัง้งหรือว่าประหัดประหารอารมณ์พุ่งสร้างของจิตฉะนั้นต่อไปท่านจะเจริญสมถะกองไหนก็ตาม จะเจริญภาวนากองไหนก็ตามหรือหรือว,ว่าจะเจริญมิปัสนากองใดก็ตามเป็นอันว่าส่วนนั้นนั้นกวรมฐานกองนั้นนั้นจะเว้นอนาปานุสติกรรมฐานไม่ได้อันดับแรกขอให้ทุกท่านทำอนาปารุสติกรรมฐานให้เข้าถึงฌานสี่เอากันจริงกันจัง อย่าสักแต่ว่าทำความกลุ่มมันจะเกิดขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าใหม่ๆเราจะควบคุมกำลังใจให้มันทรงอยู่ใจมันก็คงจะแยกไปโน่นแยกไปนี่คิดโน่นคิดนี่คิดปุนเปลี่ยนีึกว,ว่านอกรีดนอกรอยอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าเราจะไม่ดีถ้าบางเอื่น เราทำกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกควบอน,นุพุทธานุสติกรมฐานไปได้สักนาทีสองนาทีจิตนี้ไม่เกิดอารมณ์พรานล้วต่อมารู้มีความรู้สึกตัวโอนอ๋นี่ใจเราออกโนหลอกนางไปซะแล้วหรือเราก็ดึงอารมณ์เข้ามา ดึงอารมณ์เข้ามาจับอนาปานุสติกรรมธานให้เป็นปกติกับพุทธานุสติกรรมธานควบคู่กันปป้นเดี๋ยวหนึ่งมันก็ไปมันไปเรารู้ตัวเราก็จับมันมาใหม่การทำอย่างนี้จงอย่าทำแต่เฉพาะเวลาที่ได้ยินคำสอนจงใช้เวลาของท่านตลอดวัน ที่ทำงานอยู่พูดอยู่กินอยู่ขี้อยู่เยี่ยวอยู่เดินอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ใช้เวลาเป็นปกติคำว่าเวลาเป็นปกติจะถามว่าเวลาพูดรู้ลมให้ใจเข้าออกได้หรือเวลาพูดนั้นจริงๆเราจะขาดเฉพาะภาวนาเท่านั้น การกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเป็นของไม่ยากเพราะอะไรจริงว่าไม่ยากถ้าหากว่าเรารู้ไปด้วยมันเป็นของไม่ยากมันไม่ได้ห้ามปากของเราพูดเวลาทำงานจะรู้ลมให้ใจเข้าไปออกเข้าออกไปด้วยมันก็ไม่ได้ห้ามมือเราทำ เวลาเราจะเดินไปไหนเราจะรู้ลมให้ใจเข้าออกมันก็ไม่ได้ห้ามเดินเป็นอันว่าลมให้ใจเขา้าใจออกแล้วก็ลืมบ้างไม่ลืมบ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าท่านหลายมีความเข้มแข็งของจิตตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนจริงๆ การของอารมณ์นาปานุสติกรรมฐานจะรู้สึกว่าไม่อยากแต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านทั้งหลายจะฝึกไปผมขอแนะนำว่าควรจะตั้งเวลาทรงฌานไว้ด้วย เพื่อประโยชน์ในขณะที่จิตของท่านเข้าถึงฌานด้วยอำนาจพุทธานุสติกรรมฐานหรือว่านาปานุสติกรรมฐานในตอนนี้ผมยะพูดเฉพาะอารมณ์ก็นาปานุสติกรรมฐานแต่้าว่าเวลาที่ท่านว่างจากความพูดพูดคุย เวลาที่พอที่ภาวนาได้ให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทไปด้วยไม่ใช่ของแปลกเป็นของดีถ้าภาวนาไม่ได้ปากมันต้องพูดใจมันต้องคิดอย่างอื่นก็ใช้แต่อนาปานุสติกรรมฐานอนาปานุสติกรรมฐานจะทำให้ท่านสบายใจมีความสุข จงอย่าลืมว่าวันทั้งวันผมไม่ได้บอกให้ท่านไปคิดเรื่องอื่นให้คิดถึงอนาปานุสติกรรมฐานหากว่าจะมีคำถามเข้ามาว่าถ้าจะทำงานถ้ากกำหนดรู้อนาปานุสติกรรมฐานขึ้นลมให้ใจเขาออกงานมีเสียรือ ผมก็ทอตอบว่างานที่ท่านทํามันจะเป็นงานที่ดีที่สุดเพราะว่าอนนาปาลุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ละเอียดเป็นอารมณ์ทรงสติสัมปชัญญะขน,นาที่เราจะคิดงานก็วางอนนาปาลุสติกรรมฐานสักครู่หนึ่งใช้การคิดพิจรารณา แต่ความจริงคนที่เขาเคล่องแล้วเขาไม่ทิ้งอาณาปานุสติกรมฐนันเพราะว่าขณะที่จับอาณาปาอยู่ใช้ขนาดต่ำๆแค่วิจารสมาธิตอนนั้นอารมณ์จิตมันเป็นทิพย์เมื่ออารมณ์จิตเป็นทิพย์ปัญญามันก็เกิดในเมื่อปัญญาเกิดงานที่ท่านจะทำมันจะมีอะไรยาก ขอจงพยายามทำกันให้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้นี้พูดว่าเวลาที่จะเริญไปขอท่าน,นหลายตั้งเวลากำลังชานไว้ด้วยนั่นก็คือหาเวลาตั้งไว้ด้วยการนับก็ดีให้ใจให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่งให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นสองจะนับไปเลยก็ได้ ถึงสิบเนี่ยตั้งจิตไว้ว่าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนี้จะไม,ม่ยอมให้จิตของเราแลบไปสัวอารมณ์อื่นถ้ามันไปสัวอารมณ์อื่นเมื่อไรเราจะตั้งต้นใหม่ทันทีและหากว่าถ้าถึงสิบแล้วจิตของเรายัางดีมีความสุขเราก็ยังไม่เลิกตั้งต่อไปอีกสิบ เมื่อถึงสิบได้ยังไม่ยังดีอยู่เราก็ยังไม่เลิกต่อไปอีกสิบในระยะใหม่ๆแค่สิบต้นมันก็ไม่สามารถจะควบคุมได้แต่ก็ต้องเราก็ต้องนำน้ำใจขององค์สมเด็จไปจอมไตรมาใช้ว่าแค่สิบต้นจิตยังสั้นอยู่สมเด็จพระบระมครูทรงดำริว่า เลือดแลนเนี้ขอของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีชีวิตเตียนสีจะตายก็ตามถ้าเราไม่สําเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้เราก็จงคิดว่าท่านหนึ่งถึงสิบนี้เอาดีไม่ได้จะให้มันตายไปเสียเลยจิตพราน,นิดเติมตั้งต้นใหม่รักษารมใจให้เข้าถึงสิบ อย่างนี้เป็นจุดหนึ่งแต่เมื่อนานๆานานไปถึงครึ่งเดือนแล้วถ้าว่ายัางท่านยังทําแค่สิบผมก็ถือว่าเร็วเกินไปเราหรับผ้ากาสาวพัดหรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงที่อยู่ในเขตนี้เมื่อถึงเวลาสิบห้าวันผ่านไปท่านนั้นหลายอย่างรักษารมทั้งสิบก็คิดว่าไม่ควรจะอยู่ในที่นี้ มันเร็วเกินไปสำหรับเขตของพระพุทธศาสนาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมทำมาก่อนผมรู้อย่ามาอ้างเหตุอ้างผลใดๆทั้งหมดการอ้างเหตุห้างบ้างผลกับบุคคลที่ผ่านมาแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ทำไมแค่นับหนึ่งถึงสิบมันเป็นเวลาวนิดเดียว ที่เขาใช้กันกว่าจะถึงเจ็ดวันนิวนับหนึ่งเป็นร้อยแล้วบางที่สองร้อยสามร้อยจิตมันอย่างสบายทำให้แมงคล่องถ้าเราทำกันทั้งวันไอความยุ่งของจิตมันไม่มีความโลภมันก็ไม่เกิดความรักในรมต่างๆก็ไม่เกิดความโกรธความพยายามบัตมัมก็ไม่เกิด ความหลงมันก็ไม่เกิดมันจะเกิดมายัางไงเพราะจิตมีสภาพรับอารมณ์อารมณ์เดียวในเมื่อจิตมารับอารมณ์ที่เป็นกุศลทรงสติสมัมปชัญญะด้วยอนาปานุสติกรรมฐานนื้อะไรมันจะเข้ามาอีกที่มันเข้ามาได้เพราะว่าพวกท่าน,ห,นหลายมีหน้าที่แต่เพียงฟัง ดีไม่ดีกำลังสอนี่อย่างนี้ก็ไม่ฟังไปฟังวิทยุเสียบ้างไปนั่งคุยกันเสียบ้างไปทำงานกันเสียบ้างนั่นสแสดงถึงความเลวอย่างหนักของพวกท่านจริงไม่ได้ดีอันนี้ผมขอพูดแต่เฉพาะคนที่ไม่สนใจสำหรับท่านที่ดีก็มีอยู่มากที่สามารถปราบปรามอารมณ์ร้ายที่มีอยู่ในจิต ความหยาบในจิตหมดไปหรือด้วยความละเอียดคนที่มีความหยาบในจิตหมดไปหรือถ้ากองทำที่ละเอียดจะดูว่าเขามีคยความขายันขันแข็งในการงานจิตใจเขาไม่ได้ฟุ้งฟ่านไปในด้านโลกภยธรรมมีความมุ่งมั่นโดยเฉพาะว่างานที่ทำนี่มันเป็นอามิสบูชา และการตั้งใจปฏิบัติงานโดยไม่คิดสิ่งจา้างหลงวัลมันเป็นปฏิบัติโูชาเป็นา้าคานุสติกมรมทานเนื้อที่เราเรียกว่าพุทธังชีวิตต่างยาวนิพพานนังเรียกว่าการถว,วายชีวิตแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนกว่าจะเข้าพระนิพพานเป็นอย่างนี้ ที่พูดอย่างนี้จะถือว่าไปยกยอปอปั้นหลอกใช้คนก็ดูน้ําใจของเขาว่าก็าทางานเนี่ยก็ทําเพื่อตัวหรือว่าก็าทาเพื่อพระพุทธศาสนาเขาไม่เคยได้รับฟังว่าจะจ้างเท่าไหร่ให้รางวัลเท่าไหร่เขาก็ทำกันด้วยความเต็มใจ การทำอย่างนี้เป็นพุทธบูชาค,คือเป็นปฏิบัติบูชาตรงในพระพุทธเจา้าพระธรรมในทรัพย์สิงพระองค์สมเด็จตัสมมาสัมพุทธเจ้านี่นเขาทำกันอย่างนี้ผมก็ทำมาอย่างนี้ไม่เห็นว่างานทำลายพระกรรมฐานเวลายหยิบงานขึ้นมาจิตใจก็ตั้งหน้าโดยเฉพาะในการงานที่เราทำ สำหรับพระที่รักษาสมบัติของพระพุทธศาสนามีการผัดเวียนเปลีป่ยนกันนี่เป็นพุทธทางชีวิตต่างจริงทรมังชีวิตต่างสังขังชีวิตต่างจริงเหมือนกันด้วยยอมฟรีความสุขส่วนตัวเอามารักษาทรัพย์สินของพระศาสนาเวลาท่านเดินไปเดินมาแล้วก็ใช้การเดินเป็นเคสของการจงกรม อย่าปล่อยให้ใจมันเสียเวลาเวลานั่งอยู่ก็จับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติความจริงงานประเภทนี้ได้กำไรมากหนึ่งรักษาทรัพย์สิ่งของพระพุทธศาสนาเป็นการสแสดงความกตัญญูในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องใช้โอกาสใช้สมถะภาวนาและวิปัสนาภาวนาไปด้วยช่วยกำลังใจให้มีความสุขเข้าถึงอารมณ์ฌานเป็นอนวุวาสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำท่านในส่วนที่จะใช้อนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรมฐานควบคู่กันไป แต่ว่างานเฉพาะนี้เป็นงานเฉพาะอนาปานุสติกรรมฐานคือจงพยายามใช้กำลังใจให้อยู่ในขอบเขตมีความเด็ดเดี่ยวถีอว,ว่าทำไม่ได้ให้มันตายไปพระอระหันต์ทั้งหลายที่ท่านบางลุมาผนท่านก็เป็นคนมีสิบนิ้วเหมือนเราสองมือสิบนิ้วมือละห้านิ้วมีอาการสามสิบสองเหมือนเรา ถ้าดูตามประวัติของท่านแล้วเรากับท่านไม่ต่างกันอะไรนะักเว้นไว้แต่ว่าเรามีกำลังใจเท่าท่านหรือไม่เท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานอนก่อนจะนนอนจับลมให้ใจเขาออกเป็นปกติจนกว่าจะหลับไปให้มันหลับไปด้วยการลมให้ใจเขาออกเตือนขึ้นมาใหม่ใ จะลุกขึ้นมาห,หรือไม่ลุกก็ตามเวลาเช้ามืดใช้อารมณ์ใจให้มันถึงที่สุดทุกวันนี่ความจริงผมสอนมาแล้วนะเรื่องนี้นะเห็นบางท่านที่ผุ่โผลโผล่โผล่นะเป็นอันว่ารู้คมรู้ว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้สนใจอะไรเป็นหน้าเสียดายชีวิตของท่านที่ตายแล้วมันจะต้องลงนรก เราจะประหมายกันเพื่อประโยชน์อะไรเห็นว่าพระพุทธศาสนาไม่ดีก็สึกไวมันก็หมดเรื่องเธอไหว้ก็เหมือนกันเห็นว่าเขตพระศาสนาไม่ดีก็ออกไปเสีก็หมดเรื่องอย่ามาอยู่ให้เปลืองที่เขาพระศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเพียงแค่รักษากำลังใจเท่านี้ยังถือว่าลำบาก มันก็ควรแล้วที่จะต้องเป็นลากโครงทำงานให้มันสบายตามอธิยาศัยของตนนี่การพูดอย่างนี้จะทิวาด่าใครไม่ใช่เพราะต้องการให้ดีรักษากำลังใจแล้วมันเสียอะไรบ้างเวลาเดินไปเป็นนบิบัติก้าวเท้าซ้ายให้ใจเข้าก้าวเท้าขวาให้ใจออก ทำม,มันไปจึงกว่าจะบินบาตจะกลับแค่นี้จิตมันก็ทรงฌานแบบสบายๆอย่าไปหาเวลาที่ไหนให้เรื่องที่ประรบอะไรอย่างอื่นภายนอกจงรู้ตัวว่าเราบทมาเพื่อน,นิพพานัส,สัชชิกริยายะเอตังกาสาวังคะเอตวา เราอธิษฐานว่าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งเสียงพระนิพพานเช่นนั้นทางใดก็ตามที่เป็นปัจจัยของพระนิพพานเราต้องทำให้ได้เราต้องชนะใจจะลืมว่าวันเดียวสองวันมันไม่ชนะทําม,มันไปทุกวันมันต้องถึงคำว่าชนะคำว่าไม่ชนะไม่มีถ้าเรามีความพยายาม ชาวนาเนี่ยเขาไถนาได้ควายตัวเดียวไถทันเดียวหน้าที่สามสิบสี่สิบไร่เขาทำได้เพราะว่าเขาใช้ลอยไถน้อยแต่ว่าไถบ่อยๆไม่ยอมหยุดข้อนี้มีประมาณชั้นใดแม้แต่นาปานุสติกรรมฐานก็เช่นเดียวกันมันจะกลุ่มมันจยกัดแปลการใดก็ตามที เราถือว่ากิจนี้เป็นกิจที่เราจะต้องทำยอมตายไปซะสิถ้ามันทำไม่ได้ให้มันตายไปเดินไปเดินมาอย่าทิ้งอารมณ์นาปาทุสติเดินไปก็ใช้เท้าไป้างวัดก้าวไปข้าวท้ายให้ใจออกก้าวไปขวาให้ใจเข้าเอามนอย่างเงี้ยเรื่อยๆไป อย่าเวนั่งในเวนั่งคิดอะไรถ้าท่านทำกันอย่างนี้จริงๆผมให้เวลาอย่างเร็วที่สุดเพียงแค่เดือนเดียวอรารมณ์ฌานในนาปานุสติกรรมฐานเป็นของท่านสำหรับที่จิตใจของท่านหลายเข้าสู่อรารมณ์ฌานจะเป็นฌานไหนก็ตามฌานก็ดีอปปจาระฌานก็ดี ใจของท่านนั้นหลาเดานั้นมีแต่ความเรียบร้อยของจิตมีอารมณ์แนบนิดในด้านแนบสนิทในด้านของกุศลนั่นการจะทำการจะพูดการจะคิดตั้งแต่ระบุคลเต็มไปด้วยอารมณ์ที่เยือกเย็ยนปราศจากเวรปราศจากภัยไม่เดือดร้อนใด,ดกิจการงานใดๆที่มันจะเกิดกับเราหรือมันจะหมดไปจากสภาพของเรา เอาา่ะสำหรับวันนี้ก็ขอเตือนกันไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันพรุ่งนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานในขณะที่ท่านนันไลายเอาจิตของท่นงานก้าวเข้าไปสู่ระดับอนาปานุสติกรรมฐานที่เป็นฌานและก็จะรื้ว่าจะเพราะอนาปานุสติกรรมฐานนี้ผมจะแนะนำท่านถึงอรหัตผล จะได้ทราบว่าคำสอนขอ,ององค์สมเด็จพระทศพลแต่ละตอนที่เราปฏิบัติควรทําให้เข้าถึงอรหันต์ได้ทุกจุดอะไรต่อที่นี้ไปเขามาัรดาท่านอย่างหลายจงตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธัธยาศัย จนกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรเพราะว่าผมไม่ให้เวลากับท่านให้ท่านทำตามอัธยาศัยของท่าน